บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้วัยรุ่นข้อยมาส่องมอกๆแมกๆ จอบเบิ่งลูกไพร่พี่น้อง เอิ้นเฮาออกมาจากห้อง ออกมา ออกมา ว่าซั่นว่า ทั้งเฮาแต่งตัวบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ก็ได้ออกมา มาคุมเอิ้นเฮา กูได้เสื้อผ้ามาฝากมึง ว่าซั่นว่า กูได้เสื้อกันหนาวมาฝากมึง เอาไว้แต่ใส่หน้าหนาว มีแต่ตัวงามๆ นี่ มึงออกมาเบิ่ง ออกมาใส่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ข้อยก็ได้ย่างออกมาเบิ่งนำลาวพี่น้อง ข้อยละงึดหลาย วันหยุดก็ให้ข้อยอยู่เป็นการส่วนตัวนะ อีแม่ข้อยว่าจั่งซี้ มาเบิ่งเสื้อผ้าพุ้นน่ะ มีแต่ตัวงามๆ เพิ่นให้มา กูก็เอามาให้ลูกไพร่กู ว่าซั่น มันคือลูกไพร่กู พุ้นน่ะ มีแต่ตัวงามๆ ตัวนี้มันสีเทาๆ แหน่กะบ่เทาดอก เพิ่นว่าหั่น ต้องลองใส่เบิ่ง มึงต้องลองใส่เบิ่งก็ดูว่ามึงใส่ได้บ่ ว่าซั่นว่า แม่ว่ามึงต้องใส่คือเด้ มึงต้องใส่งาม มึงต้องใส่คือ เพราะว่ามันคือมึงซุโตเลย ว่าซั่นว่า ได้อิหยังมาก็คิดฮอดแต่ลูกไพร่ คิดพ้อแต่ลูกไพร่พี่น้อง แม่ย่าข้อย ข้อยก็งึดหลาย เอาลองใส่เบิ่ง ลองใส่เบิ่ง ว่าซั่นว่า ตัวนี้งามอีหลีว่ะแม่ สีชมพู เอาลองใส่เบิ่งเลย ลองใส่เบิ่งเลยมึงหั่น ว่าซั่นว่า เอามา ใส่ก็ใส่ ข้อยว่าจั่งซี้ ผัวข้อยมาพอดี ผัวข้อยว่าพากันเป็นอิหยังกันเอ๊ะ ว่าซั่นว่า กูเอาได้เสื้อมาให้เมียมึง ว่าซั่นว่า กูว่ามันคือมัน กูก็ฟ้าวเอามาให้มันหั่นแหละ ว่าซั่น เอาใส่ก็ใส่ ข้อยว่าจั่งซี้ เอาลอง เอาที่สำบายใจเลยอีแม่เอ้ย เอาพอใจเจ้าไป ข้อยว่าจั่งซี้ งามบ่ งามบ่ ข้อยว่า งามแฮง ลาวว่า โอ้ย คือมึงตั๊วล่ะ มึงใส่แล้วมึงก็ขาวขึ้นบักคักเลย ว่าซั่นว่า พอดีโตมึงเลย ว่าซั่น งามแฮง งามแฮง โอ้ย งามคัก พุ้นน่ะ ว่า พอดี งามงามแม่เอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งดูแม่สิเฮ็ดให้ พุ้นน่ะ มาลูบมาจับให้ลูกไพร่อีกต่างหากพี่น้อง ข้อยก็งึดหลาย ลองอีก ลองอีก เนี่ย โตเนี่ย ลองเบิ่งอีก ว่าซั่นว่า เนี่ย ลองเบิ่ง ว่าซั่นว่า ลองก็ลองหั่นล่ะอีแม่ แป๊บหนึ่ง ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จักสิฟ้าวไปไสเนาะ ข้อยว่าจั่งซี้ อันรูดซิปมันไว้ก่อนแหน่ พับไว้ เดี๋ยวไปซัก ข้อยว่าจั่งซี้ อย่า มึงอย่าเพิ่งไปซักเด้อ ว่าซั่นว่า บาดสิใส่ค่อยซัก เอาลองโตนี้เบิ่ง ว่าซั่นว่า เอาลองเบิดซุโตหั่นละ ว่าจั่งซี้ เห็นบ่งามบ่ โอ้ โตนี้ก็งามตั๊วแม่ โตนี้ก็งาม สีชมพูอ่อน งามอยู่ งามอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้ ผู้หนึ่งก็บ่ทันได้เป่าผมอยู่เนาะพี่น้อง อาบน้ำผมเปียกมือยือออกมาแต่ในห้องน้ำ ก็เสียวทันใจเจ้าของฮ้าย ข้อยว่าจั่งซี้ โพดโพแล้วเจ้า โตนี้สีดำ โตนี้เสื้อโค้ทสีดำพี่น้อง งามอยู่แม่ งามอยู่ งามอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้ เร็วๆ เร็วๆ ผู้หนึ่งก็อยากไปเป่าผมพี่น้อง เอา มึงลองโตนี้เบิ่งดู ว่าซั่นว่า โตนี้ก็โตน้อยๆ หนึ่งดอกแม่ แต่ว่าก็งามอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยบ่มักมันโตน้อยมันสั้นพร้อมเลย ว่าจั่งซี้ มึงลองอีกโตหนึ่ง โตนี้มันเฒ่าน่ะ แต่ว่ามันมึงสิใส่คืออยู่ ซั่นว่า ข้อยก็บ่เฒ่าเด้ ก็คืออยู่ งามๆ มึงเอาไปเลย ว่าซั่นว่า สุดท้ายก็ได้เบิดซุโตพี่น้อง อย่าเพิ่งเอาไปซักเด้อ เอาไปเก็บไว้ในห้อง ว่าจั่งซี้ บัดก็บ่ไปจักเทื่อพี่น้อง พับถุงพับไถ่แล้วก็บ่ไปเด้ นั่งเฝ้าลูกไพร่ บัดทีนี้เบิ่งดูพี่น้อง นั่งเบิ่งตากัน โอ้ ข้อยงึดหลาย บ่มีแนวเฮ็ดก็นั่งเบิ่งตากัน ข้อยเลยว่า เดี๋ยวอีแม่ข้อยสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่กินเด้อ เจ้าเมียถ่าอยู่เฮือนเด้อ ข้อยว่าจั่งซี้ เฮ็ดแล้วแล้วละเอิ้นกูเด้อ กูย่างเมียคราวหนึ่งก่อนว่าซั่น ไปแล้วเด้อแม่ บ๊ายบาย ข้อยว่าจั่งซี้ บ๊ายบาย ว่าซั่น ข้อยว่า ไปเด้อ ข้อยได้ไปเอิ้นเอาดอก ข้อยเฮ็ดแล้วแล้ว พุ้นน่ะ หัวเราะพี่น้อง ข้อยก็งึดหลาย วัยรุ่นข้อย ข้อยก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวถ่าลาว ลาวเมียฮอดเฮือนคราวหนึ่งพี่น้อง ข้อยก็ไปเป่าผมเป่าไผ่ ข้อยก็ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลาวกินจ้าพี่น้อง พุ้น ครั้งแรกในการกินก๋วยเตี๋ยวนำลูกไผ่จ้าพี่น้อง ลูกไผ่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟให้กิน จักเย็นตาโฟหรือเย็นตาหยังดอก ให้ผัวกิน ผัวก็กินจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวซดเอาซดเอา วัยรุ่นข้อยบอกแซ่บ เพิ่นว่าหั่น แซ่บแฮง ผัวข้อยก็แซ่บแฮง แต่ว่ามึงคือกินถ้วยใหญ่กว่ากูแท้ ข้อยกินหลาย แต่ว่าจั่งซี้ กินแซ่บหลายคักพี่น้องเอ้ย ซดเอาซดเอา อีแม่ค่อยๆ มันฮ้อน มันฮ้อน ข้อยว่าจั่งซี้ มันฮ้อนแม่ มันฮ้อน ไล่เข้า ไล่เข้าพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงสู แซ่บ แซ่บ กูบ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อ ครั้งแรก กูบ่คิดว่ามันสิแซ่บเนาะ กูก็บ่กล้ากินแล้ว พุ้นน่ะ ยกฮอดถ้วยซดพี่น้อง แซ่บหลาย กินหลายๆ เด้ออีแม่ มึงน่ะกินของมึง มึงอย่ามาด่าถ่ายรูปเด้ กูฟ้าวกินของมึงนำ ว่าซั่นเลยว่า ข้อยสิกินอยู่ ข้อยสิกินอยู่ พุ้นน่ะ ผัวก็กินจ้าพี่น้อง ผัวก็กินคำใหญ่ ผัวก็กินเบิดถ้วยจ้า ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้แซ่บหลายค่ะ แต่พ่อปู่ พ่อปู่บ่อยู่จ้าพี่น้อง เลยบ่ได้กินนำหมู่ ไว้เฮ็ดให้ลาวกินทีหลังจ้า พุ้นวัยรุ่นข้อยซดเอาซดเอา โอ้ย ฟ้าวกินของมึงหั่น เพิ่นว่า ผักก็มีหน่อยๆ เพิ่นติดใจอันบักพริกกับกะปิซะแล้วล่ะพี่น้อง พุ้นยกซดยกเอา ยกเอาพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นข้อยแซ่บหลาย ข้อยก็ดีใจพี่น้อง วัยรุ่นข้อยมักกิน เฮ็ดหยังให้กินลาวก็กินอยู่จ้า แต่ว่าลาวแฮ่งกินยากๆ แต่มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวกินแซ่บหลายพี่น้อง เพิ่นว่า ออนซอน ลูกไผ่ให้เล่นนำ พุ้นน่ะ ยกซดเอาซดเอา น้ำก็บ่ให้เหลือเนาะอีแม่เนาะ ว้าย ข้อยก็งึดหลาย โพดโพเนาะ มื้อลุนข้อยสิเฮ็ดอันแนวอื่นให้เจ้ากินดอกเด้ออีแม่เด้อ ข้อยว่าจั่งซี้ อุ้ย แซ่บแฮงเด้ มันแซ่บแฮง กูบ่เคยกินจักเทื่อ กูบ่คิดว่ามันสิแซ่บปานนี้ พุ้นน่ะ ยกฮอดถ้วยซดจ้าพี่น้อง พุ้น โอ้ย โพดโพอีหลี วัยรุ่นข้อย แซ่บ มึงอย่ามาถ่ายกูหลาย ว่าซั่นว่า มึงอย่ามาถ่ายกูหลาย กูสิยกซด พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น บ่มีฮอดเกลี้ยงมินลินพี่น้อง โอ้ย สุดยอดวัยรุ่นข้อยพี่น้องเอ้ย